พนมมือครับ มองปู่ท้าวเวสสุวรรณตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะมัตถุ
นะมัตถุ
นาวานิวา
ราวานิวา
สินิยา
สิเนีย
เทวตายะ
เทวตายะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินาสกาเร
นาวานิวา
ราวานิวา
สินี
สิ
เทวตัง
เทวตัง
ปูเชมะ
ภูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมไหว้บูชา
ขอน้อมไหว้บูชา
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธ
ผู้คุ้มครองรักษา
คุ้มครองรักษา
เรือลำนี้
เรือลำนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะ
ด้วยข้าพเจ้าพร้อมญาติมิตร
ด้วยข้าพเจ้าของญาติ
ขออนุญาต
ขออนุญาต
นำอัฐิและอังคาร
นำอัฐิและ
พร้อมดวงวิญญาณ
พร้อมดวงวิญญาณ
คุณแม่ทองหล่อผลใหญ่
คุณแม่ทองหล่อผลใหญ่
คุณพ่อเฉลียว งามทิพย์
คุณพ่อเฉลียวงามทิพย์
คุณแม่จำลองสว่างสาลี
คุณแม่จำลองสว่างสา
ลงเรือลำนี้
ลงเรือลำนี้
ไปลอยในทะเล
ไปลอยในทะเล
ขอแม่ย่านางเรือ
ขอแม่ย่านาง
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
พระพุทธเจ้า ได้โปรดอนุญาต
พระพุทธเจ้า ได้โปรดอนุญาต
ให้นำอัฐิและอังคาร
ให้นำอัฐิและอังคาร
พร้อมดวงวิญญาณ
พร้อมดวงวิญญาณ
ลงเรือได้
ลงเรือ
และได้โปรดคุ้มครองรักษา
และได้โปรดคุ้มครองรักษา
ให้ข้าพเจ้าพร้อมญาติมิตร
ให้ข้าพเจ้าพร้อมญาติมิตร
ได้ประกอบพิธี
ได้ประกอบพิธี
ด้วยความสะดวก
ด้วยความสะดวก
และปลอดภัย
และปลอดภัย
ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทอญ
สาธุดังๆสามครั้ง
สาธุ
อ่ามาลงนะเจ้าที่ขอเวลาหนึ่งชั่วโมงนะให้ปลดเชือก การทั้งหลายเราก็ได้บอกกล่าวแม่นางเรือเรียบร้อยผมท่านก็รับรู้แล้ว ตอนนี้ก่อนทำพิธีก็คุยกันนิดนึงจะได้เข้าใจหลักการปฏิบัติเฉพาะลำนี้นะครับ